ก็
ฮะ
ยื่นให้
ไม่ได้แล้ว
ใช่
เข้าไปในหมู่บ้านแกแกทะเลาะกับเจ้าของ
สรุปมันยังไงวะให้มันดูร้ายนะไอ้
ทีเดียวเลยทีเดียวเลยทีเดียวเลย
พูดดึงสติหน่อยให้จะขอโทษเขาอย่างเดียว
วันนี้มาเพราะว่าเป็นหมายเรียกที่สองของปอปาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นหมายเรียกครั้งที่สองของพี่ปอปานะคะแต่ว่าพนักงานสอบสวนก็บอกว่าพี่ปอปาเขาเขาไม่ได้มาค่ะก็อาอาจจะมีความเครียดสูงค่ะก็น่าจะอาจจะไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
ผลของการไม่มาวันนี้คือจะเกิดอะไรขึ้นคะบอกว่า ก็คือจะออกหมายจับ
วันคืออย่างนี้ค่ะวันนี้เขาได้ก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะถึงวันวันนี้เขาก็ส่งทนายความมาสองสำนักงานมาส่งมาเพื่อจะขอเจรจาไกล่เกลี่ยกับของเคสของลูกหมีก่อนนะคะแล้วก็จะนัดกันอีกครั้งหนึ่งอ้างว่าจะไกล่เกลี่ยแต่ตอนนี้มาไม่ได้แล้วก็ส่งใบรับรองแพทย์มาให้กับตำรวจบอกว่าเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากเครียดที่เห็นข่าวเห็นข่าวตามสื่อประมาณนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ว่ายังไงต่อไปครับว่าต้องมีการนัดเพิ่มหรือว่าต้อง
เดี๋ยวมีการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยของเคสลูกหมีแต่วันนี้พอมีผู้เสียหายคนอื่นๆเขาเห็นข่าวที่เรามาแจ้งความว่าจะมาวันนี้อ่ะก็เลยมีผู้เสียหายอีกหลายคนมาเพิ่มค่ะเนี่ยข้างหลังทั้งหมดเลยผู้เสียหาย
คือคือเอางี้วันนี้พอเขาไม่มาค่ะเขาส่งตัวแทนทนายมาแล้วก็ไปรับรองแพทย์แล้วเรื่องออกหมายจับนี่คือยังไงคะในส่วนนี้
ก็ตอนนี้เนี่ยคงถ้าเป็นถ้าเขามีประสงค์ความประสงค์ใจไกล่เกลี่ยใช่ไหมทางนี้ก็ให้โอกาสให้โอกาสว่าเรามาคุยกันดูว่าเป็นไปได้ยังไงบ้างอะค่ะให้โอกาสอยู่ถ้าคิดจะเจรจานะถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยนัดแล้วไม่มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ประวิงคดีอะทางนี้ก็คงไม่ยอมก็คงจะให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นัดวันใหม่หรือยังคะ
อ่ายังค่ะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งค่ะ
มีมาแจ้งเพิ่มกี่ราย
เอ่อตอนนี้มาประมาณนี่ข้างหลังประมาณห้าหกรายแล้วค่ะเนี่ย
แต่ว่าก็ไม่ไม่มายังไม่มาอีกก็เยอะค่ะ
ซึ่งวันนี้คือวันแรกที่พี่หมิงจะได้มาพูดคุยกับทางผู้เสียหายคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเราออกแถลงข่าวไปผู้เสียหายทุกท่านก็ได้พูดคุยกับลูกหมีเขาก็เลยจะวันนี้นัดกันมาเพื่อคุยซึ่งแต่ละท่านก็มีความเสียหายค่ะ
เขาจะพูดคุยอะไรกันบ้าง
รวมเท่าไหร่สิบห้าสิบหกล้าน
วันนี้แต่ละท่านก็
แต่ว่าเท่าที่รวบรวมได้ประมาณนั้นค่ะ
ลักษณะการโดนยืมนี่คล้ายๆกันไหมคะ
พฤติการพฤติการเป็นไง
พฤติการก็จะมีทั้งยืมอ่าส่วนใหญ่ก็เป็นความไว้ใจใกล้ชิดเป็นยืมแล้วก็เอาไปลงทุนแบบนี้ค่ะไปลงทุนบ้างอะไรบ้างยืมบ้างค่ะส่วนใหญ่
ใครเยอะสุดอะคะใครเยอะสุดของลูกหมีมีสองล้านมีรายที่เยอะ
ก็ จะมีรายหนึ่งที่หกล้านนะคะก็ เป็นครอบครัวของพี่คนหกล้านเนี่ยพี่ผู้ชายที่ให้ยืมไปตอนนี้ก็ป่วยหนักค่ะก็วันนี้เขาก็มอบอำนาจมาซึ่งลูกสาวเขาก็รู้จักรู้จักกับทางครอบครัวของพี่ปอปาเหมือน ลูกชายเป็นเพื่อนกัน แล้วก็พอรู้จักกันสนิทสนมกันก็ไปกู้ยืมเงินกัน ตอนนี้ครอบครัวหกล้านเนี่ยก็ป่วยหนักค่ะ
เคสนี้เป็นหกล้านบาทเนี่ยเป็นการชักชวนร่วมลงทุน แต่ว่าไม่มีธุรกิจจริงค่ะเคสนี้ค่ะ
ค่ะก็ทำธุรกิจ ซึ่งเขาก็มีเอกสารทั้งหมดค่ะ ที่มอบให้ลูกหมีเรียบร้อยแล้วค่ะ
แสดงว่าข้อหาในการที่แจ้งความนี่คือแตกต่างกันเลยถูกไหมครับ
แตกต่างกันไปแต่ละเคสไม่เหมือนกันค่ะใช่ค่ะต้องดูเอกสาร
อย่างของลูกหมีคือเช็คเด้งมีคนอื่นข้อหาอะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมดูว่าแต่ละเคสอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเข้าข่ายฉ้อโกง แล้วก็พรบเช็คเนี่ยค่ะ ต้องดูว่าแต่ละเคสเป็นไงบ้าง เพราะว่าพี่ก็เพิ่งเห็นเอกสารเพราะว่าผู้เสียหายเพิ่งจะรวมตัววันนี้เองค่ะ ค่ะ
งั้นก็แสดงว่าผู้เสียหายแต่ละคนคือพี่ลูกหมีก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนจนกระทั่งเป็นข่าว
ค่ะ ก็รู้จักน้องลิลลี่ค่ะ แล้วก็มีรู้จักพี่และอีกสองสามท่านที่รู้จักกันอยู่ในวงการ
ค่ะ
ถ้าใครที่อยู่วงการบันเทิงเนี่ย พอพี่เขาเจอก็จะเข้าไปยืมเผอิญพอน้องลิลลี่อยู่ในวงการก็รู้จักน้องลิลลี่ตั้งนานแล้วค่ะ
ค่ะ แต่ก็เคยไม่เคยเล่าอะไรเรื่องแบบ
เจนบอกเจนบอกว่า
ตอนแรกๆน้องลิลลี่ก็ไม่เล่าเพราะว่าน้องลิลลี่มีความรักให้พี่ปอปามากค่ะ
เรื่องราว ไม่กล้าเล่า
แต่ตอนนี้พี่ พี่น้องลิลลี่ก็เล่าให้ฟังแล้วว่า
ลิลลี่เห็นบอกว่ารู้จักกันวันแรกเขาก็
ยังรักอยู่
ไม่ก็
ยืมตังค์เลยใช่ไหม
หนูก็ เอ่อพูดว่ายังไงดีอ่ะหนูก็ยังมีความรักความเมตตาให้กับพี่ปอปาอยู่ก็ถือว่าเขาเป็นคนเดียวที่เอ่อยืมเงินแล้วยังพูดคุยกันนะคะแล้วก็ยังเป็นพี่น้องกันไป สังสรรค์ด้วยกันหนูก็คิดว่า พี่ปอปาก็ยังใจดีกับเราหนูก็คิดแบบนี้แต่ที่วันนี้ที่ออกมา อ่าอย่างหลายวันก่อนที่หนูได้ให้สัมภาษณ์ไปเนาะแล้วก็ หนูแค่รู้สึกเสียใจว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของหนูที่หนูต้องใช้ รักษา ลูกแล้วก็ต้องจ่ายค่าประกันให้กับคุณแม่ แต่ที่ปอปาก็บอกว่าเดี๋ยวขอยืมก่อนยืมหนูตอนบ่ายโมงเดี๋ยวสองทุ่มจะคืนให้ หนูก็ให้ไปเจ็ดหมื่นบาทแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่ได้นี่คือเหตุผลที่หนูออกมาหนูแค่เสียใจตรงจุดนี้ ก็ไม่อยากให้พี่เขาโกรธแต่ว่าหนูก็อยากได้เงินคืนจริงๆเพราะว่ามันลำบากจริงๆค่ะล่าสุดหนูก็เพิ่งขายนาฬิกาไปค่ะ
ของลิลลี่ของลิลลี่ยอดยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ที่ลูกยืมก่อนหน้านี้ด้วยอะ
พอต้องเอาเงินไปจ่ายค่าประกัน เอ่อณณปัจจุบันนี้ก็คือหกแสนเจ็ดหมื่นบาทแต่ก่อนหน้านั้นที่รู้จักกัน วันแรกหนูก็อ่าพี่ก็ขอยืมเงินแปดแสนบาทหนูก็ให้ไปด้วยความที่เรา เชื่อใจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่เขาเป็น นักแสดงด้วยแล้วก็สังคมครอบครัวพี่เขาด้วยหนูก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อื แล้วมีโอกาสที่บอกว่ายังคุยกันอยู่
ก็ยังคุยกันอยู่ ก็ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวัน
เราได้ทวงเงินไหมเราก็ตอบว่าไง
ทวง หนูก็ทวงบอกว่าพี่ปอปาหกแสนยังไม่ได้ไม่เป็นไรขอเจ็ดหมื่นก่อนได้ไหมพี่เขาก็บอกว่า เดี๋ยวพี่ถามเพื่อนก่อนถามเพื่อนก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนคือรอแบบเนี้ย มันเป็นคำพูดเดิมที่เราเคยเขาเคยจะให้หนูเมื่อหลายเดือนก่อนที่เอาเงินก้อนแรกไปแปดแสนแล้วก็ไม่ได้สักทีกว่าจะได้กว่าจะได้เงินคืนเนี่ยใช้เวลาหลายเดือน หนูก็เลยรู้สึกท้ออะถ้าหกแสนมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้มิตรภาพเราเป็นอยู่อย่างนี้ แต่ขอเจ็ดหมื่นนี้ เพราะว่าอันนี้มันสำคัญมากๆหนูต้องไปจ่ายค่าประกันให้กับคุณแม่แล้วก็ลูกชาย นี่คือเหตุผลที่หนูออกมา
เขามีการมาไกล่เกลี่ยกับเราเพื่อไม่ให้เราออกมาในวันนี้บ้างไหม
มาขอร้องอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานก็คุยกัน ก็คุยกันพี่เขาก็บอกว่าอ่าน้องลี่อย่าออกไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าพี่หาเงินให้ได้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ขอให้น้องอย่าออกไปนะ หนูก็บอกว่าถ้าพี่ให้หนู หนูก็จะไม่ออกมา เพราะว่าหนูก็ลำบากลำบากอยากได้เงินหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนั้น ถือว่ามันเยอะมากสำหรับหนู แต่สุดท้ายหนูก็ไม่ได้หนูก็เลย
เขาเขาโกหกผัดผ่อนมามากี่รอบแล้วอะคะ
อุ้ยหลายรอบมาก ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเรื่องหลายเดือนก่อน แค่พูดเงินเจ็ดหมื่นนี้ ตั้งแต่สองสองทุ่มก็ถึงวันนี้ยังไม่ได้ค่ะ หนูก็ทวงทุกวันค่ะก็
อย่างอย่าง
ก็เข้าใจ
ตัดสินใจมาแจ้งความเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ ก็หนูก็จะมาแจ้งความ
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วใช่ไหมคะเป็นข้อหาเข้าข่ายอะไรคะ
อ่ายืมเงินที่เขายืมเงินหนู
ของลิลลี่มีสัญญาไหมกู้ยืมจะกู้ยืม
นี่ไม่มีหนูให้เพราะว่าเรารักกันเป็นพี่น้องนะคะ
จากน้องลี่ก็มีการมีไลน์ค่ะแชทไลน์
มีแชทไลน์มีแชทไลน์มีหลักฐานการโอนอะไรอย่างเงี้ย
ในกรณีของลิลลี่เขาเขาไม่มีสัญญากู้ยืมของทนายจะมีผลเสียกับน้องเขาไหมหรือว่ามีจุดน่าเป็นห่วงอะไรไหมคะ
อ๋อคือไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าน้องเขามีแชทไลน์หลักฐานชัดเจนในเขียนว่าไม่จำเป็นต้องใช้ถ้ามีแชทไลน์ว่ามีการกู้เงินมีการหลักฐานการโอนเงิน อันนี้ก็เป็นหลักฐานใช้ได้แล้วค่ะ ไม่น่ากังวลเพราะน้องก็มีหลักฐานครบเลยค่ะ
วันนี้หลังจากเป็นข่าวไปคิดว่าจะได้เงินคืนกันทุกคนไปเพราะว่าเขาเหมือนจะต้องไปหยิบยืมอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็รออันนี้ก็รอมีความหวังอยู่นะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เคสลูกหมีเนี่ยเขาก็ติดต่อเข้ามาที่จะขอเจรจาแล้วอะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าถึงเวลานะจริงๆแล้วอะเขาจะเข้ามาหรือเปล่าหรือจะมีอะไรอย่างอื่นที่เลื่อนไปอีกไหมค่ะเราเพราะทุกคนที่มาที่เนี่ยไม่คิดว่าต้องการดำเนินคดีหรือเป็นคดีความอะไรอยากได้เงินทุกคนที่มาที่นี่ได้อยากได้เงินหมดเลยค่ะค่ะ
ผู้เสียหายท่านอื่นๆเหรอคะ
อยากให้ออกมาคุย อะไรนะคะ
ข้างหลังใช่ไหม
ค่ะ
ผู้เสียหายค่ะตัวแทนผู้เสียหายแล้วก็มีผู้เสียหายค่ะ
อันนี้คือ
ก็ผู้เสียหายท่านอื่นก็คือเป็นบางบางบางท่านก็มอบอำนาจมาให้มาแทนเป็นตัวแทนค่ะก็มียอดหกล้านมียอดเอ่อล้านหนึ่ง
อันนี้ก็ล้านกว่าบาท
สอง แสนห้า
แสนห้าแล้วก็มีหกหมื่นกว่าค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีใช่ค่ะ
นี่นี่หกนี่หกหมื่นกว่าอันนี้อันนี้
ใช่
คือ
ล้านกว่า
คือด้วยความที่ยอดเขาเยอะอะค่ะสิบห้าสิบหกล้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่มีตังค์จริงๆเขากฎหมายสามารถบังคับให้เขายังไงได้บ้างในการชดใช้
ก็คือถ้าเป็นในส่วนของถ้าเป็นคดีอาญานะอ่าถ้าเป็นคดีอาญาถ้ามันเข้าข่ายฉ้อโกงจริงๆหรือว่าคอรอคอรอเช็คจริงๆอันนั้นอ่ะมันมีโทษจำคุกอยู่แล้วอ่าในส่วนของถ้าเป็นคดีแพ่งก็ไปบังคับคดีในส่วนทรัพย์สินเอาอะค่ะถ้าสมมติเลวร้ายจริงๆไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยอ่ะสุดท้ายฟ้องร้องกันแล้วเนี่ยก็นี่บุคคลธรรมดาเกินหนึ่งล้านบาทก็ต้องล้มละลายไปค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างนี้มีค่ะก็คือทางครอบครัวทางสามีอะไรเขามีเป็นนักการเมืองอะไรมันมีความกังวลเกี่ยวกับการทำคดีอะไรไหม
มันการกระบวนการคดีไม่มีเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะมันเป็นชัดเจนตามหลักฐานอยู่แล้วเราไม่มีอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนมาที่เนี่ยไม่ได้อยากดำเนินคดีกับเขาอยากได้เงินมากกว่าอยากให้มาพูดคุยกันถึงเวลานัดถ้านัดแล้วก็อยากให้มาตามนัดอ่ะคือไม่อยากให้ส่งเป็นเอกสารมาเป็นหนังสือมามาขอเลื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการประวิงคดีอ่ะมันมันก็ดูเจตนาได้นะคะถ้าถึงเวลานัดแล้วถ้าเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นนัดแล้วไม่มาอันนี้รู้ละเจตนาไม่ดีละ
ค่ะ
มีการประวิงคดีแล้วอันนั้นก็เราก็ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไปให้ออกหมายจับต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะมี limit ไหมคะพี่ลูกหมีว่าอยากให้เขามาเคลียร์ภายในประมาณนี้
ก็ของลูกหมีก็คืออยากให้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยค่ะเพราะว่าเอ่อก็เกิดความเครียดกันทุกฝ่ายนะคะแต่ว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นพอเราอยู่ในวงการเดียวกันก็คืออยากให้รับผิดชอบในการกระทำของตัวเองแล้วก็การไกล่เกลี่ยเนี่ยมันก็จะง่ายที่สุดค่ะก็พร้อมเมื่อไหร่ก็ทางทางเราก็พร้อมก็เชิญที่โรงพักทองทองหล่อได้เลยค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเขาอ้างเหตุผลว่าเขาโดนโกงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยครับ
เพราะว่า
ค่ะ
ทางฝั่งของพี่ลูกหมีมีความเห็นใจเขาในเรื่องนี้ไหมครับหรือว่ามองว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างข้ออ้างหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ค่ะก็เรื่องที่เขา พูดเรื่องการโดนโกงเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขากับกับ คนที่โกงเขาไม่เกี่ยวกับเราเลยมันไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเพราะการพูดออกมามันก็อาจจะเป็นข้ออ้างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่านั่นก็เป็นความคิดของพี่เขาที่เขาจะพูดออกมาหรือว่าการที่เขาบอกว่าเขา ยืมเงินแทน แทนเพื่อนหรือว่ามาค้ำแทนเพื่อนสัญญาเนี่ยมันก็คือเป็นสัญญาระหว่างพี่ปอปากับลูกหมี ซึ่งมันก็ชัดเจนนะคะทั้งสัญญาแล้วก็ตัวเช็คคดีของลูกหมีจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนแต่การกระทำของพี่เขาทำให้ซับซ้อนเองค่ะ
เห็นบอกว่าคู่กรณีเนี่ยทางฝั่งของเขาเองเนี่ยมีการพูดถึงเงินที่จำนวนมากกว่าสองล้านด้วยซ้ำแต่ว่าเขากลับไม่เคลียร์เงินสองล้านนี้พี่ลูกหมีมองว่าไงครับ
ก็มองว่าการที่ มันเป็นเรื่องที่เขาอยากจะพูดว่าเขา มีที่ดินกี่สิบล้านร้อยล้านเขาก็พูดได้หมดนะคะซึ่งมันมันเป็นเรื่องของเขาเราไม่เราไม่แคร์อยู่แล้วว่าเขาจะมีเงินเท่าไหร่แต่เงินสองล้านเนี่ย ก็ควรจะเคลียร์กับเราให้ให้เรียบร้อยอะค่ะ
คือหมายถึงว่าไม่สามารถอ้างได้ว่าตัวเขาจะโดนโกงหรือว่าอะไรก็ตามเพราะตรงนี้ก็คนละส่วน
คนละส่วนค่ะ
คุณก็รับผิดชอบในส่วนที่คุณติดหนี้กันมา
ใช่อยากให้พี่ปอปารับผิดชอบของเงินส่วนปาจะไปแจ้งความว่าพี่โดนโกงในเรื่องที่ดินร้อยล้านเป็นเรื่องของพี่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ เรารู้อยู่แล้วเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่มาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เอ่อ ก็เพิ่งทราบจากตำรวจนะคะว่าว่าพี่เขาไม่มาก็เพราะว่าด้วยมีความเครียดสูงก็เข้าโรงพยาบาลค่ะก็อยากให้พี่เขาเอ่อใจเย็นๆนะคะแล้วก็เข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะจะได้
นอกจากผู้เสียหายที่อยู่ตรงนี้แล้วคิดว่ามีคนอื่นอีกเยอะไหมครับ
มีค่ะมีผู้เสียหายอื่นๆอีกบางท่านบางคนเขาก็ไม่อยากออกมาหรือว่าติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางส่วนก็มอบอำนาจมาค่ะ มันมันก็มีอีกเยอะที่เป็นผู้เสียหาย
นอกจากการยืมกันโดยตรงหรือว่ามีการรู้จักกันแล้วก็ยืมเนี่ยครับเคยเห็นมีการชักชวนการลงทุนในสื่อออนไลน์ไหมครับสำหรับคู่กรณี
เรื่องสื่อออนไลน์อันนี้ลูกหมีไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะคะส่วนใหญ่เอ่อเท่าที่เท่าที่เห็นเท่าที่ทราบนะคะก็คือถ้าพี่เขาเจอใครเขาก็จะ ได้พูดคุยแล้วก็ยืมกันตรงนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าคนที่ให้ยืมไปเนี่ย <clears throat> มันส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันนะคะคือเป็นเป็นเป็น
เดินหน้านิดนึงนะครับเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้านิดนึง
เพราะคนที่ส่วนใหญ่ที่คนที่ให้เงินคุณปอปายืมไปเนี่ยเป็นเพื่อนกันคนสนิทกันคนรู้จักกันนะคะไม่ได้เป็นคนอื่นไกลกันเลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ไว้ใจยังลูกหมียังไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจก็จะไม่ให้ค่ะก็จะไม่ให้ยืมเพราะงั้นการทุกคนที่ให้ยืมไปเพราะความเชื่อใจไว้ใจเขาอ่าเห็นก็คือเชื่อถือเขามากกว่าค่ะ
ขออนุญาตถามผู้เสียหายนี้ค่ะ ล้านสองนี่คือมันเอ่อมีความสัมพันธ์อะไรกัน
เดินเดิน นิดเดิน
พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่
ด้านนี้ฮะ
มองกลางเลยค่ะมองกลาง
คือเอ่อ
นี่โดนเท่าไหร่
แฟนอ้อมรู้จักกับแฟนเขาก่อนนะคะแล้วคราวนี้อ้อมถึงได้มาคุยกับพี่ปอปาแล้วก็ถึงมีการ ยืม
อืมเป็นเป็นเป็นแบบเพื่อนธุรกิจเพื่อน หรือยังไงคะ
เอ่อธุรกิจค่ะก็ คือแฟนรู้จักกับแฟนก่อนกับคุณหานก่อนแล้ว
ชวนโน้มน้าวยังไงเล่าให้ฟัง
เออเขาบอกว่าเอาไปทำคอลลาเจนค่ะ
ลงทุน
ใช่ค่ะแล้วก็ ไม่ได้มีพอมาทราบทีหลังว่าไม่ได้มีการ
ลงทุนจริง
ลงทุนจริงๆค่ะ
ได้ตกลงกันไว้เรื่องผลประโยชน์ยังไงถึงได้กล้าให้เขาเอาเงินไปลงทุน อันนี้เดี๋ยว
ถามทนายทีหนึ่งพอดีพูดไม่ค่อยเก่ง
ก็น้องอ้อมก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาอ่ะเอาเงินไปลงทุนแล้วก็ได้ผลประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วก็มันก็ไม่มีทั้งผลประโยชน์ทั้งเงินเงินเงินทุนคืนประมาณนั้นนะคะก็คือพอน้องไปเช็คแล้วว่า ธุรกิจที่อ้างว่าเอาไปลงทุนมีจริงไหมถือว่าไม่มี ค่ะ
หมายถึงผลตอบแทนที่เขาจะให้เราเราถึงได้แบบ
คือไม่มีธุรกิจเลย
ก็ไม่มีธุรกิจก็ยังไม่ได้ง่ายๆว่าเอาเงินไปอีกก็น้องก็อยากจะได้เงินคืนที่ให้ไปแล้วก็ให้ไปอีกอย่างเงี้ยค่ะเอาไปลงทุนเพิ่มเพิ่มมาสุดท้ายก็รู้แล้วธุรกิจที่มีจริงก็รู้ว่าแน่นอนแหละว่าคงไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่เรื่องจริงก็คงไม่ได้เงินคืนก็ออกมา
ประมาณเมื่อไหร่
อ๋อที่ทราบว่าไม่มีธุรกิจจริง
ที่โดนยืมที่โดนยืม
อ๋อตั้งแต่
ลงปาก
เดือนไหน ที่เอาเงินไปแรกๆ
ต้นปี
จำไม่ได้ต้อง
ที่แล้ว
ปีนี้
ประมาณ
ดูใน
ไหมคะ
ต้องดูใน
ปลายปลายปีที่แล้วอะใช่ปลายปีที่แล้วเพราะว่าเขาไว้ใจเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการรู้จักที่ว่าทางฝ่ายสามีคุณปารู้จักกับทางแฟนของของน้องอ้อมก่อนแล้วก็เลยติดต่อกันก็ได้ไว้ใจกันก็เลยคุยกันมา
ใช่
นั่นหมายความว่าสามีอาจจะมีส่วนในตรงนี้ด้วยหรือว่า
ตอนนั้นก็ไม่ทราบ
แต่คนที่มายืมคือเป็นเขา
อาจจะมีส่วนแต่เราไม่เราไม่รู้เราก็ไม่ทราบว่าอาจจะติดต่อผ่าน กันมานะเพราะว่าเขารู้จักคือระหว่างรู้จักกับแฟนกับแฟนก็แนะนำให้รู้จักกันมาค่ะประมาณนั้นค่ะ ค่ะ
พี่ลูกหมีพี่ลูกหมีนะครับพี่ลูกหมีอยากจะทิ้งท้ายอะไรไหมครับพี่ลูกหมีเกิดเขาฟังอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อาจจะฟังที่โรงพยาบาลอยู่หรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่ลูกหมีอาจจะบอกอะไรเขาไหมครับพี่
ค่ะ ก็อยากให้พี่ปอปาเข้ามาเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยค่ะมันก็จะได้จบเรื่องของลูกหมีไป แล้วก็ ก็ ไม่อยากให้พี่เครียดมาก หายเร็วๆนะคะ
โอเค